ทำไม มันเป็นยังไง เป็นอะไร หาแม่ไม่เจอ เหรอ มันเป็นยังไงอะ หิวข้าว ไม่น่าหิว ลึกหนีหมา ยังไง อะไร แล้วจะให้ทำยังไง อ้าว ทำไมเนี่ย ไม่ลงเรื่องอะไร ฮะ ต้องการอะไรไหนว่ามาสิ หิวข้าว หาแม่ แม่อยู่ไหน หรือหมาไล่ เอายังไง จะหลับบนรถไม่ได้ รถจะออกแล้ว ฮะ เอายังไง แล้วขออนุญาตหรือยัง ขึ้นมานอนบนหลังคารถเนี่ย
ตอบด้วย
ยังไง ไปอยู่ที่ไหนอะเราเนี่ย อยู่วัดเนี้ยเหรอ เอ้า อยู่วัดเนี้ยเหรอ แล้วไม่มีที่นั่งดีกว่านี้แล้วเหรอ เอาร้องไห้ อ้าวร้อง เอาเป็นอะไร เอ้ายังไง จะไปแล้ว เอ้า ลงรถเถอะ อ้าว ยังไง อะไรจะไปทำงาน เอานอนนี่ยังไงอ่ะ เออ ยิ่งคุยยิ่งสุด เอายังไง เอาหลับ เอาเฮ้ย หลับจริงเหรอ เอ้ยมันไม่ได้ จะไปแล้วเนี่ย เสียงทอง เอาไปหาที่นอนดีๆไป หาที่นอนดีๆนะ ให้มีความสุขนะ เมื่อกี้ทำบุญแล้วทำบุญเผื่อนะอุทิศให้แมวด้วยนะ แมวตัวนี้ที่อยู่บนรถนี่นะ เอาไหมแบ่งบุญให้ เอาไหม กลัวหมา อ้าว เออมันมาแล้ว เต็มที่เลย เต็มที่เลยรถฉัน ไปสิไปอยู่ตรงอื่น ไปขอให้รอดปลอดภัยนะแบ่งบุญให้ bye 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 อย่าไปทางหมาสิ อย่าไปทางหมา ไปทางอื่น กลับไป bye bye นะ bye bye เมียว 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 bye bye โชคดีแบ่งบุญให้แล้วหนึ่งไป